ร้านบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลีที่จ่ายไม่ถึง 400 แต่ได้กินคุ้มกินฉ่ำล้างท้องรอไปเลย 1 เดือนถ้าจะมาร้านนี้ มีของให้กินเยอะมากแถมไม่จำกัดเวลา นั่งกินสวยๆได้เลยเพราะมีคนย่างให้ไม่ต้องกลัวหัวเหม็น วันนี้ต้องพามาชูที่ร้าน Sam Gyup Sal และสาขาที่พามาคือห้วยขวางเขาตั้งอยู่ในซอยรัชดาภิเษก22 ใกล้กับ MRT รัชดาภิเษกสามารถเดินมาที่ร้านได้เลย เขาเป็นบุฟเฟ่ที่มีราคาเดียวเลย 333 บาท และ refill น้ำแค่ 50 บาทไม่จำกัดเวลา ความพิเศษของสาขานี้จอง 10 คนขึ้นไปสามารถเปิดโซน VIP ได้เลย และยังมีชั้น 2สำหรับคนที่มาเป็นหมู่คณะตั้งแต่ 7 คนขึ้นไป นั่งกินเป็นส่วนตัวได้เลยแต่ต้องโทรจองก่อนนะ ทุกคนร้านนี้คือมีของให้เรากินเยอะมาก ในส่วนของหมูซอสต่างๆ เราสามารถเขียนในใบสั่งอาหารได้เลย และมาครบเลยไม่ว่าจะเป็นสันคอ 3 ชั้นหมักซอสต่างๆ หนังหมูและเมนูพันหมู 3 ชั้นเขาก็มี เครื่องเคียงกิมจิน้ำจิ้มสามารถตักเอาที่บาร์ได้เลย โดยเริ่มต้นเขาจะมีชุด starter ให้เป็นหมู dry age เขาจะเอาไปย่างให้พร้อมกับของที่เราสั่งและตักมา นั่งรอกินแบบสบายๆได้เลยเพราะเขามีคนย่างให้ หมูจะมีความฉ่ำและกรอบนอกนุ่มใน ปกติไปกินปิ้งย่างคือทำไม่หมดไม่เคยได้กินดี แต่มาที่นี่ได้กินหมูความสุกแบบ perfect อร่อยแถมหัวยังไม่เหม็น ตัวหมูเราชอบเอามาห่อผักกินกับเครื่องเคียงแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็มีให้เลือกเยอะแถมยังอร่อยทุกสูตรเลย ต่อไปจะพาไปดูบาร์อาหารและของกินเล่นต่างๆ เหมือนเขาได้ยกร้านอาหารที่เกาหลีมาไว้ที่นี่หมดแล้ว คือเกาหลีมีอะไรที่นี่คือมีหมด ตักมากินได้เลยแบบเต็มที่เพราะเขาไม่จำกัดเวลา ค่อยๆกินไปเรื่อยๆเอาให้ครบทุกเมนู ในส่วนของซุปร้อนๆเขาก็มีทั้งซุปกิมจิแล้วก็ซุปสาหร่าย ตักไปกินไปซดให้คล่องคอกัน อันนี้เราก็ต้องตักไปด้วยนะ เอาไว้ซดให้สดชื่นคล่องคอตอนกินปิ้งย่าง ส่วนใครที่ชอบกินไก่ทอดเกาหลีที่นี่เขาก็มีหลากหลายรสชาติ พิซซ่าชีสเกาหลีอันนี้ก็ต้องสั่งนะ มาทุกครั้งเราสั่งทุกครั้ง แป้งบางๆมากับชีสแน่นๆ คืออร่อยมาก เราเชื่อว่าใครเป็นสาวกของร้านนี้จะรู้ดี ข้าวโพดชีสอันนี้เขาก็ทำมาให้แบบร้อนๆคือละมุนมากตอนกินต้องระวังร้อนด้วยนะ มาม่าเกาหลีตัวนี้เราก็สามารถสั่งเพิ่มได้ตลอด ส่วนอันนี้น่าจะเป็นข้าวยำเกาหลีคือเราชอบมากเลยแหละหนึ่งจานมีหลากหลาย texture อร่อย อย่างที่เราบอกไป refill น้ำ50 บาทคือคุ้มมาก เราเลือกกินได้เลยไม่ว่าจะเป็นน้ำชา น้ำผลไม้หรือว่าน้ำอัดลม และผลไม้ปิดมือก็มีทั้งแก้วมังกรมะละกอแล้วก็แตงโมฉ่ำๆ นอกจากผลไม้และอันนี้พิเศษเลยสำหรับคนที่ถ่ายรูปและเช็คอิน รับไอศครีมแบรนด์เกาหลีไปอีกเลยคนละหนึ่งแท่งเขามีให้เลือกหลากหลายเลย และนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมี challenge เพื่อลดปริมาณขยะด้วยนะ ใครที่กินอาหารและไม่เหลือสามารถรับคะแนนสะสมได้คนละ1คะแนน สะสมให้ครบ 12 คะแนนสามารถเอามาเป็นส่วนลดทานฟรีได้1ท่านต่อ1ใบเสร็จที่สำคัญสามารถใช้ได้ทุกสาขา ร้านจึ้งขนาดนี้ต้องตามมาลองกันแล้ว ใครอยากตามมาร้านเขาเปิดทุกวันเลยนะ 10โมงครึ่งถึงตี 2คลิปนี้ก็มาบอกพิกัดกันแล้วก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนและมากันเลย